โอเคเดี๋ยวเราจะรอจนกว่าพระจันทร์จะเต็ม เอาละครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ใน channel เดี๋ยวนี้ไม่คิดว่า
เฮ้ยจะมาเข้าวันเด็ก
Minecraft Survival แล้วในวันนี้ผมใช้จอเนี่ยเพราะว่า
เขาขออะไร
ผมเห็นแต่แล้วแบบนี้นะซึ่งมันก็อาจจะบังคับยากหน่อยนะโอเคในวันนี้ผมก็จะมีแผนว่าจะทำการเลี้ยงกบนะแต่ว่าไม่มี
ไม่อะไรบอกหน่อย มันเข้ามา
slime
ไม่เข้ามาไม่
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอจนกว่า slime จะมานะโอเครอก่อน โอเคเมื่อกี้ตอนนี้ยังไม่มีนะแต่ผมเจอบอลเทรดเดอร์มาให้คนนี้
มา
ดูนี่เขาจะขายอะไรได้หมดดูนี่ ขายของขายของผิดเอ้ยเปล่าไม่เอาใช่
เขาไม่อยู่เลย
มันจะข้ามไปเออนี่เดี๋ยวเราจะลองผี โอเค เราเป็นว่าใครเทรดกันนะทุกคน โอเคเราลองก่อนนะทุกอย่างใช่หมดแล้วเราลองก่อน โอเคนี่คือเสร็จแล้วมาดูที่ว่าพระจันทร์ตอนนี้โอ้ซอมบี้อยู่เลยดูที่ว่าพระจันทร์จะเต็มดวงไหมถ้าไม่ต้องครึ่งดวงก็ได้นะนี่เอาแบบขึ้นไปแล้วก่อน ไอ้คน มืดไอ้คนละ ไปแล้วไม่เกี่ยวโอ้โห มืดโอ้โหดวงจันทร์โอเคโอเคขออัดแม่หน่อย อ้าว ได้เหรอ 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 อยู่แม่ แหละ แต่คนนี้ก่อนเฮ้ยไปไปไปเข้ามา
ฮะจะ
คน
ไม่ต้องคืนอะไร
เออไปก่อนได้โอเคไปก่อน
จะมามันก็
เป็นเพื่ออะไรเอาอย่างนี้คน
มีพิษด้วยอ่ะ
แค่นั้นแหละโอเคผมขอ
ไม่เห็นเทน้ำมากเลย
โอ้ยได้อะ
เป็นหนังด้วย
เดี๋ยวนั้นมีบางอย่างเฮ้ยยังจะทำอะไรเนี่ย
เป็นหนังด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงเนี้ย โอเค
นั่งกัน
เราไปหาของต่อนะคนก็
พูดไม่ได้เลย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเลย โอเคผมไม่ติดปัญหาถูกแล้ว ผมจะตายเอาลองไปก่อนเดี๋ยวไปเพิ่มไปเลยพี่แอฟโอเคขอครบไหมมันไม่ขาดขวาคน ขาเหล็ก ไหนดูสิโอเคขวานเดี๋ยวละโอเคเดี๋ยวเราจะรอจนกว่าพระจันทร์จะเต็ม
ไอ้ไม่เต็มแบบเขาเมื่อกี้เดินอะไร
เดี๋ยวเราจะพระจันทร์จะนวลรู้แล้ว ผมรู้อะไรแล้วผมจะทำการทำฟาร์มไม้ไผ่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำการเก็บน้ำก่อน นะโอเคไม่เกี่ยวกับเอามาเอาไปล่าสัตว์นะผมเฮ้ยมันก็ไม่หมดโอเคมันเห็นเลยครับ part แรกอะ
ไอ้คือเอา
ไม่รู้ผมไปดูไปนี่เลย
คือแคปคลิปของอื่นมาลง คือก็เลยมาไม่จะมาวีชั่นของ
ฉีดก่อน ผมเห็นนี่ก่อนเรื่องน้อยมาก
วีชั่นของช่องอื่นในวีชั่นช่องอื่นแค่นี้
ผมหาว่าดูว่าโอเคล่าแกะก่อน ฆ่าแกะฆ่าแกะสอง ที่บ้านผิดแม่ที่บ้าน
มันคือสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวเราทำการไป
คือ ข้อหนึ่ง
โอเคเริ่มทำน้ำเลย เราขุดถามแล้วนะเมื่อกี้เราอยากผมไม่ขุดถามนะ
เดินน้ำมันแบบ
นี่กระต่ายด้วยโอ้ว้าวเอาไปดูชิ้นพอดีตายซะ
รู้จัก มันช่วยตีน้ำมันรู้จัก
โอเคเข้าไปช้อน
เหลือได้
ถ้าสัตว์ปากให้คนบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอเอาเนื้อมาก่อน คลิปนู้นแล้วกันเอาคลิปนู้นฮะโอเคเราเผาเรียบร้อยตัวนี้เนื้ออีกที่เหลือไม่ต้องกัน
ย้ำนึกว่าเขาเรียก จะยากเลย
ผมจะทำเป็นเมนูอะไรก็ไม้ไผ่
เป็นรู้จักภาษาไทยช่องนี้เลย
มันน้อยก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้คร่าวๆเอาแบบนี้คร่าวๆก่อนนะเนี่ยโอเค
ภาษา ไทยช่องนี้เลย
เราจะทำการวาง โอเค
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะสั้นมากนะแล้วก็จะพยายามเรื่องว่าหาตารางไม่ได้สักทีนะว่าเขาจะเป็นเหรียญ
เธอลง ทีนี้ เอา
ไม่ชอบกันเยอะกดไลค์แชร์สบายแล้วที่มันแค่เดี๋ยวจะหน่อยนะบ๊ายบายไปจ้า เดี๋ยวนะ ไปนะ